ธนาคารออมสินจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวาระฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และเปิดอาคารสำนักงานใหญ่ธนาคารออมสิน ถนนพหลโยธิน โดยสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยสมเด็จพระวรรณรัตน์ เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และคณะสงฆ์จากวัดบวรนิเวศวิหาร และวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามร่วมเจริญพระพุทธมนต์ ณ หอประชุมบุรฉัตรธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ โดยมีคณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสินร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก จากนั้นนายชาติชายพยุหานาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอ่านพระราชดำรัสที่ทรงพระราชทานแก่ธนาคารออมสิน ในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีแห่งการเสด็จพระราชดำเนิน และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารทรงไทย และในช่วงเวลาค่ำคืน ธนาคารออมสินได้จัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ณ บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก โดยมีการจัดแสดงมหรสพสมัยรัชกาลที่ หก การแสดงดนตรี และนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมกันร้องเพลงความฝันอันสูงสุด ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระองค์ท่านอีกด้วย
โอกาสที่ครบรอบ ห้าสิบ ปี และยังความปลื้มปิติแด่ประสบนิกรชาวออมสินนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชดำรัสประทานพรให้กับธนาคารออมสิน มีกิจการที่มั่นคงถาวรตลอดไป แล้วก็ให้ช่วยเหลือประชาชนตลอดไป
เพื่อประชาชน